สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยตาแตก คน5ราศีนี้ส่งท้ายปีเป็นฟ่อนๆ คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาเปิดดวงดีคน5ราศีที่เรียกได้ว่าทั้งการงาน การเงิน การค้า การขายรุ่งพุ่งแรงรับเงินหนักส่งท้ายปีนี้กันไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ ถัดมาราศีที่2คือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ราศีที่3คือ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ราศีที่4คือ ท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ เรียกได้ว่าดวงของท่านทั้ง5ราศีไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินในช่วงนี้นะคะ รวมทั้งดวงในเรื่องของการค้าการขาย มีเกณฑ์ว่ารุ่งพุ่งแรง ได้รับทรัพย์แบบเป็นกอบเป็นกำ รับเงินหนักๆส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว มีคนคอยช่วยเหลือ support ให้การสนับสนุนหลากหลายช่องทาง เรียกได้ว่าคน5ราศีนี้ รับเงินหนักๆส่งท้ายปีกันไปเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกท่านทั้ง5ราศีเอาไว้ในณที่นี้ด้วยนะคะ เมื่อได้รับเงินหนักอย่างนี้แล้ว หากใครทำการค้าการขาย เรียกได้ว่าดวงเปิดทางให้รับทรัพย์ก้อนโต มีคนเข้ามาสนับสนุนมากมาย คนที่มีหน้าร้านขายของออนไลน์ ช่วงนี้ก็จะฮอตมากๆ รับส่งออเดอร์กันแบบไม่หวาดไม่ไหว งานเยอะเงินก็มากตามความขยัน รับรองว่าสิ้นปี 2566 นี้ มีเงินล้นมือกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน 5 ราศีที่ส่งท้ายปีรับเงินกันเป็นฟ่อนๆเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ